สวัสดีครับ ครับผมพรานจ่อยกันละครับ มื้อนี้สิ มาต่อ ท่อน้ำหยดแบบง่ายๆเนาะสไตล์พรานจ่อยให้ก่อนล่ะ <laughs> นี่ครับนี่พรานจ่อยต่อ ว่าวไว้แล้วนะครับ มันมีว่าว อันที่จริงมันมีว่าวมีว่าว ต่อท่ออัน ที่สิบหกมิลอยู่แล้วล่ะ นี่ครับว่าวปิดเปิด แต่ว่าขันปิดเปิดลำพังปิดเปิดตัวนี้มันก็คือว่าล่ะ ปิดยากเปิดยากแข็ง ถ้าจะให้ดีต้องเฮ็ด ว่าวปิดเปิดมองนี่ครับ เพื่อความชัวร์ เปิดปิดง่ายครับขันใส่วาล์วตัวนี้ นะครับก็ต่อมาอย่างสีเลย เขาชีต่อ ท่อพีจักเส้นต่อท่อพีสองเส้นเขาก็ต่อไปพุ่นอีกเส้นหนึ่งพุ่นไหมครับ พุ่นอีกเส้นหนึ่ง ครับผม ต่อผมจะต่อยาวไปพูนเลยแหละครับพุ่นสุดคันแท้ไปพุ่นละ <laughs> มันมีแต่ แนวปลูกนะครับบักเขียเนี่ย บักเขียบักทั่วบักฮุ่งแหละครับนี่ครับ นี่ก็เป็นบักทั่ว บักเขียกับบักเขียม่วงเนี่ย สุดกันแท้ไปพุ่นเลยล่ะ ครับผม เดี๋ยวจักหน่อยครับ ครับผม นี่ครับขั้นตอนต่อไปดึง ท่อพีครับดึงไปจนสุดพุ่นละครับเราจะเอาระยะสำใดครับก็ตัดมองหันนะครับ แล้วจะค่อยเอามาเสียบใส่มองนี่นะครับ ครับผม ส่งได้ไหม โอเค อืมจับเลย นี่แล้ว เรียบร้อยแล้วเส้นหนึ่ง บัดนี้ เส้นสองนะครับเส้นสองนี่สียาวแน่จังเลย สุดพูนละ เส้นสองนี่ เปิด นะครับ กะว่าชี ต่อ สองเส้นนี่ไปก่อนหันนี่ เสียบต่อใส่ไปก่อน แล้วจังค่อยมาแยกอยู่พี่อีกเส้นหนึ่งต่อสามทางใส่มองนี่นะครับ อืม ขึ้นกลาง หดบกฮู นี่ก็สองแถวนี่ก็เป็นบักเขีย ครับผม อ่ะเดี๋ยวจักหน่อยนะครับ เอาเด้อครับกินข้าวน้ำกัน ปิ้งปลาปลาเผา <laughs> วันนี้ได้ปลานิ่นมาเผาครับผม เผาอยู่หน้าเลย วางท่อท่อน้ำหยดแล้วก็กินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้อง <laughs> ครับผมนี่ครับหลังจาก ทำทาทำทางเสียบไว้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าบ่ท่านได้ อันนี้เนาะครับท่านได้ขันท่านได้ หยังดอก นี่ครับแนวที่ต้องเตรียม อืม เข็มขัดรัดท่อนะครับ เอามารัดมองนี่ไหมครับนี่ มองสายพี อี มองว่าวมองนี่ ขันบ่รัดไว้ ขันเปิดน้ำน้ำมันจะยดมองนี่ไหมป๊อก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 มองนี่ไหม ต้องรัดไว้จักหน่อย กันน้ำมันหยด ครับผมนี่ครับทำทางทำทางไว้แล้ว มองนี่ก็ กะว่ามามองนี่ก็สิมาต่อ มาต่อสามทางไว้มองนี่อีกตัวหนึ่ง ต่อจากนี้ไปอีกเส้นหนึ่งซั่นเด้มองนี่ ก็สิกลายเป็นว่าสามเส้นนี่ครับ ลากไว้แล้ว ครับผม ไปมาแล้วไปจัดเตรียม ของแต่งของ ทำเลยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็หลายนาทีมาแล้ว <laughs> ครับผม นะครับ เริ่มแรกครับ เอา ออกมาก่อนอันนี้ ครับ ครับผมนะ เช็คเบิ่งความพร้อมของ ว่าวมอง ปล่อยน้ำนะครับนี่ครับว่าว ปล่อยน้ำ มานี่เปิด เปิดว่าวปล่อยน้ำมึง อ่าโอเค ออกชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมปิดไว้ อ่ะ ใส่เลย นี่ นี่ครับ เอานี้มาใส่ไว้เลย สองตัวนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เสียบใส่เลย อืม อืม ครับ ตอนนี้ก็เอาไขควงขันนะครับ ครับผม นี่ครับ ขันให้มันแน่น เพื่อที่ว่าน้ำสิได้บ่ไหลนะครับ น้ำสิได้บ่หยด เพราะฉะนั้นน้ำมันสิหยดป๊อกป๊อกป๊อกอยู่นี่แหละ ยามเราเปิด ครับผม นะเดี๋ยวไปเฮ็ดทางพวกนี้ ครับผม หลังจากเขาขัน อันนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ไปตัดต่อมองพูนนะครับมองสามแยกมองหัน ก็มีสามทางแน่ตัวหนึ่ง กับคองอครับผม ไป ลุยน้ำกันครับพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม แต่ว่าหัวน้ำหยดนี่บ่พอเด้ครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าพรานจ่อยก็สั่งแล้วแหละว่า แต่ก็อีกโดนเติบอยู่แหละครับเพื่อสิมาก็ได้ ไป นี่นะครับ ตัดตอตรงนี้ละ ครับผม ครับผม นี่ครับ หลังจากเราตัด ตรงนี้นะครับ ต่อสามทาง ออกมาหาของงอ แล้วก็มาเอาตัวนี้เข้ามาใส่นะครับ แล้วก็ขัน เข็มขัดให้แน่น ครับผม ครับผม นี่ครับ หลังจากต่อแล้ว ก็ชี้ได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ ต่อสามทางมา แยก ออก มา ก็ชี้ได้เป็นสามเส้นมองนี่ ยาวเป็นปึ๊ดไปหุ่นแล้วครับ อัน อันนี้นี่เส้นที่สามนี่ว่าเสียมาใส่กกบกฮุ่งอันนี้ นี่ก็บกบกกกบกฮุ่งกกนี่ก็จนว่าตายแล้ว <laughs> กังห่มให้อย่างดีแต่ก็บ่รอดคือเขา หมู่อื่นก็ใครแน่อยู่เห็นไหมครับ นี่ครับ กกบกฮุ่งก็ได้ เตรียมไว้นะครับ ครับผม นะเดี๋ยว ไปอุดหัว อุดหัวก็บ่ยากเด้ครับ มันจะเฮ็ดง่ายๆเลยครับ ครับผม นี่ครับ ล็อกไป หักเลยครับ หักสาย หักท่อพีเลย แล้วก็เอา เคเบิลไทนี่ หูด ปืดโหลด ทำนี่อยู่แล้วครับ น้ำบ่ออกบ่ไหลแล้ว ครับผม เฮ็ดง่ายๆเลยครับ หันใจก็ได้ <laughs> นี่แหละครับ ใจซื้อมาจังสี่เลย เอามาไว้ ผูกไว้มัดโดยเฉพาะเลย น้ำมูนี่ก็จะได้มัดด้วยครับนี่ ได้มัดใส่ไว้ ได้มัดจังสี่ไว้นี่ไหมครับ ทั้งที่คือกันนะครับ มัดไว้ครับผม เดี๋ยวจักหน่อยมาใส่หัวน้ำหยดครับผม โอ้แดดก็ร้อนครับ ครับผม นี่ครับ ต่อไปก็ ขี่ใส่หัวน้ำหยดนะครับ กะใส่หัวน้ำหยด ห้องนี้ห้องหัน ครับผม ต้องเช็คเบิ่งก่อนนี่ อุปกรณ์ในการแห้งลูก นี่กะว่าให้มันถึกบกฮุงแน่ถึกอันนี้แน่แหละครับนี่กะเพราแน่ กะสาดใส่กันเลย หัวเดียว เพราะว่าหัวมันบ่พออยู่แล้วไหมครับ อืม อันนี้เรียบร้อย ครับผมหลังจากติดหัวน้ำหยดเสร็จสับเรียบร้อยนะครับอยู่ทางพูนล่ะครับ ติดหัวน้ำหยดว่างหัน หัวน้ำหยดเบิดแล้วครับผม ตอนนี้ก็ทดลองปล่อยน้ำครับผม ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ปล่อยน้ำลองเบิ้งครับไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง มันฉี ชัวซ้ำใดเสียดายน้ำหัวน้ำหยดมาบ่หอดนี่ครับ หัวน้ำหยดมาหอดแค่มองนี่ครับ <laughs> นี่ครับ เบิ่งทางไข่กัน ไดเนี่ย เพีย น้ำหัวแต่มา น้ำหัวแต่มาหอด ครับผม ครับหัวน้ำหยด หยดปอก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  เอามันไหลแห้งๆเลยก็ได้เด้ครับนี่ครับ นี่ก็คือกันล่ะ หมุน ให้มันไหลแห้งๆเลยจังหน่อย แต่ว่ามือหนึ่งมือหนึ่งเปิด สักสองรอบรอบแล้ว เปิดเศร้าเปิดแรงสัก อัน แค่ละสิบนาทีเองสิก็พอไหม เลยเอาจังสีเลยครับ เปิดแห้งๆเลยจังสีเลย ครับ อันนี้คือกัน นี่ ใส่กะเพรา อันไหนไม่แห้งเปิดให้แห้งเลยครับ เอาให้แห้งๆเลยให้ไหลจวดๆเลย สวดๆครับผม ครับ นี่นะครับ อันนี้ว่าหยดดิไม่อยากหยด นี่ ให้แห้งเลยครับ ครับผมนี่หัวมันท่านออกอยู่ เพื่อน ใส่ใจเลย เอาแห้งๆเลย ถือว่าโอเคนะครับ แม่นบ่ไหล เฮ็ดให้มันไหลครับ ไหลบ่ไหลเฮ็ดให้มันไหล ให้มันสวดๆ <laughs> ครับผม นะครับถือว่าโอเคครับ สองสามสาย นี่ครับทดลอง อันนี้แค่ เปิดแค่ สองสามนาทีนะครับ ก็ยังซุ่มยังอันนี้ปานนี้แล้วครับ เปิดทิ้งไว้สัก สิบนาทีไว้แรมเลยล่ะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ